ก้านยาวจะไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะครับในความรู้สึกผมว่าปลูกยากกว่าทุกพันธุ์นะครับ สวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับวันนี้พามาดูทุเรียนก้านยาวต้นเขาแตกยอดแตกใบดีแล้วนะครับเริ่มติดรากเริ่มเดินนะครับแต่ปัญหาก็คือมันมีกิ่งที่ท่านผู้ชมเคยถามนะครับว่ากิ่งที่ใบมันเป็นแบบนี้ยอดมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นอะไรคือเราดูภาพโดยรวมนะครับว่าทั้งต้นเนี่ยถ้ามันมีดีประมาณ 70-80% กิ่งเก่าๆที่อยู่ด้านล่างที่เขาเลี้ยงต้นมานานแล้วเนี่ยเขาก็ต้องตัดออกครับ ท่านไม่ต้องไปบอกว่าเอายาอะไรมาฉีดเอาปุ๋ยอะไรมาใส่นะครับแบบนี้คือเราต้องดูภาพรวมมันนะครับให้เราสังเกตแบบนี้อย่างนี้เราตัดทิ้งไปเลยครับโดยไม่ต้องไปฉีดยา หรือปุ๋ยอะไรที่เป็นพิเศษนะครับก็ยาหลักยาเดิมปุ๋ยเดิมของเรานั่นแหละครับ นี่ครับกิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยของท่านผู้ชมท่านไหนที่พอเวลามันแตกออกมาแล้วโดยเฉพาะพันธุ์ก้านยาวนะครับเขาจะชอบเป็นลักษณะนิสัยแบบนี้ เรายอดนำมันออกมาแล้วไม่ดีใช่ไหมมันมียอดใหม่ดีเราตัดเอาแค่นี้ครับ อันนี้ก็เอาไว้เลี้ยงต้นก่อนครับก็โดยรวมก็อยู่ประมาณนี้สิ่งที่เราเห็นนะครับศัตรูที่รบกวนมากเลยนะครับหนอนบุ้งครับเนี่ยมันกินขาดหมด แบบนี้ครับแต่ก็ยังดีกว่าพวกเพี้ยครับถ้าพวกเพี้ยกินแล้วก็ตาบอด อันตรายกว่า ตัวหนอนบุ้งนะครับหนอนบุ้งฉีดยาพวกไซเปอร์35พวก โอเมโทเอตก็ตายแล้วนะครับผม ครับอันนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับอันนี้ก็ก้านยาวครับก้านยาวจะลักษณะทรงต้นจะไม่ค่อยสวยเหมือนบัตรอย่างพันธุ์อื่นๆนะครับในช่วง แรกๆนะครับแต่นานๆไปก็ แต่งทรงเอาครับเขาก็จะสวยเหมือนกัน ก้านยาวจะไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะครับในความรู้สึกผมว่าปลูกยากกว่าทุกพันธุ์นะครับ อ่ะอันนี้ก็ ดีกว่าต้นเมื่อกี้นะครับอันนี้
เพราะว่าแมลงเยอะนะครับ
แมลงเยอะครับที่นี่
แมลงกันกัดง่าย
ใช่ครับ แต่มันกัดทุกพันธุ์นะครับ แต่ <laughs> รู้สึกก้านยาวจะพุนมากกว่าเขา
จะโดนเป็นพิเศษ ครับ
ครับผมกิ่งต่ำๆแบบนี้นะครับเนี่ยท่านผู้ชมที่เคยมีทุเรียนแบบนี้ปลูกนะครับ ตัดทิ้งให้หมดส่วนพวกนี้ถามว่าตัดทิ้งเลยได้ไหมคือถ้ามันเยอะมากเราตัดได้แต่ก้านยาวเป็นพันธุ์ที่ห่างสองยอดเนี้ยใบอ่อนที่ออกมาเนี่ยก็มีประโยชน์สามารถสร้างตัวมันเองขึ้นแล้วก็ส่งอาหารมาเลี้ยงยังกิ่งข้างบนได้อ่ะเนี่ยเราก็แต่งแบบนี้ครับการแต่งออกแค่นี้นะครับก็มีผลดีประมาณสัก 10% 5% นะครับช่วยกระตุ้นให้ด้านบนโตไวขึ้นได้ครับเพียงแค่นี้ ครับยาที่ฉีดในระยะนี้นะครับ เพี้ยจักจั่นนะครับน่ากลัวแต่ว่าที่นี่ดูถ้าจะไม่มีเพี้ยจักจั่นกิน ครับที่เห็นมีที่จะดุสุดก็มีแมลงปีกแข็งนะครับแมลงปากกัด
แล้วก็หนอนบุ้งนะครับ
แล้วก็หนอน ครับ ใส่ยาจับใบด้วยนะครับน้องเอาที่ดีๆหน่อย
ครับ
แล้วก็ช่วงใบอ่อนยิบๆนะเหมือนต้นเล็กอ่ะใส่ยาคุมไข่ด้วย
ได้ครับ
ใช้ไพมิโทซีนก็ได้หรือ บูโพเฟซินก็ได้ครับ
ครับ
ตัวแมงปากกัดเนี่ยถ้าไม่อยู่จริงเอาคาบาริลผสมเข้าไปอีกตัวหนึ่ง
คาบาริว
คาบาริลซื้อมาไว้ให้เขามันจะอยู่มันจะเป็นคราบขาวๆเกาะติดมันจะ
ครับ
อยู่ทนกว่า ส่วนอันนี้เป็นพันธุ์ชะนีปะ อันนี้ชะนีครับ
ทรงเขาจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพี่
ใบเขาไม่เหมือนครับใบเขาเล็กแต่ปกติเล็กก็จะใหญ่กว่านี้อันนี้มัน เนี่ยใบเดิมที่มาเท่านี้แต่ใบใหม่น้องออกมาแค่นี้ <laughs> คนละเบอร์เลยครับ ไม่เป็นไร
เกิดจากอะไรได้บ้างครับพี่นัท
ก็เนี่ยแหละอาหารที่ดูขึ้นไปนะครับผมมีปริมาณที่น้อยไง ไม่เพียงพอ ครับ อันนี้เดี๋ยวไม่ค่อยดีเดี๋ยวค่อยเอามาเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ดูแล้วน่าจะ ใบมันเล็กลงมากเลยอะ
อืม
เนี่ยน้องดูใบตอนที่ติดมาใช่ไหม
อืมครับ
แต่พอออกมาใหม่มันเหลือนิดเดียว
สารอาหารมันน้อยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวพี่ทำต้นใหม่ให้ชะนีน่าจะพอมีอยู่มีแค่กี่ต้น1ต้น2ต้นละ3ต้นนะ
สามต้นครับ
ได้ให้ดูดินนะครับที่ผมบอกว่าทำไมทุเรียนปลูกแล้วใบเล็กนะครับปลูกแล้วใบไม่โตก็ดูดินทุเรียนแปลงนี้ครับมันเป็นดินแบบนี้ครับ มันเป็นออกทรายๆหินแบบนี้ครับ เวลาฝนตกน้ำไหลมันก็ไหลไปแบบนี้ ครับส่วนอันนี้ที่มันอยู่ได้เพราะว่ามันได้หน้าดินของลูกรังนะครับมาช่วยผสมอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีหญ้าขึ้นมันก็เลยไม่ค่อยไหลนะครับดินแบบนี้เวลาปลูกทุเรียนนะทุเรียนมันจะไม่ค่อยชอบครับผม มัน เขาเรียกมันขาดอินทรีย์วัตถุเนาะไม่ค่อยมี ตัวเก็บกักธาตุอาหารไม่ค่อยมีตัว จุลินทรีย์หรือเชื้อราที่ดีๆนะครับอยู่ ครับ ท่านใดที่จะทำสวนทุเรียนนะครับถ้าท่านมีดินที่ดีดินที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีน้ำที่ดีนะครับท่านก็จะประหยัดต้นทุนไปได้เยอะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะทำสวนทุเรียนนะครับก็ลองเลือกดูนะครับถ้าเราไปฝืนธรรมชาติไปซื้อที่ดินที่เป็น ค่าเป็นกรดนะครับดินเหนียวดำนะครับแต่จะทำสวนทุเรียนอันนี้ก็น่าจะปลูกไว้ได้แค่ เป็นสวนผลไม้ของเราเองไม่ได้ทำเป็นเชิงธุรกิจนะครับหรือปลูกไว้ให้ลูกให้หลานปลูกไว้แค่อยากปลูกนะครับ5ต้น10ต้นอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ